แบรนด์แบรนด์เนี้ยเคยเป็นกระแสในช่วงช่วงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตำนานถูกปิดลงตรงนั้นเลยเว้ยเดือด Twitter อันดับหนึ่งอะคิดดูแล้วกัน แต่เขายังกล้าที่จะทำสินค้าใน way เดิมออกมา คอจังกับหน้าจังอะมันมีความโดดประมาณนึงเลยทุกคนต้องรู้สึกว่าปกปิดน้อยนะทุกคนน้อยเลยอะปกปิดน้อย หน้าเป็นคราบหน้าขาวเกินใช้ไม่เห็นดีเลยวะกันแดดตรงไหนมันไม่ใช่กันแดด
มันไม่สามารถซื้อได้ค่ะ ก็ถ้าใช้แล้วไม่ดีก็ต้องพูดว่าไม่ดีไงสั่งมาให้หน่อยเดี๋ยวกูจะทำคลิปเลยพรุ่งนี้
พุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe Superthankky Channel
สวัสดีครับ Superthankky Channel จะบอกว่าวันนี้นะครับผมตื่นเช้ามากแหกขี้หูขี้ตาตื่นมานะครับผมจะมารีวิวรองพื้นตัวหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่รองพื้นปะวะ base tint ตัวหนึ่งเออ base tint base tint คืออะไรวะ base คือแบบ tint ก็คือทาปากนี่หรอซึ่งจะบอกวันนี้นะครับผมจะมารีวิว base เอออร่อยดีว่ะ ทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว base tint นะครับผมที่แบรนด์แบรนด์เนี้ยเคยเป็นกระแสในช่วงช่วงหนึ่งนะครับผมแล้วก็จับขึ้นสุดลงมาเหมือนกันทุกคน เพราะว่าเขาโดนดราม่านะครับผม Twitter อันดับหนึ่งนะครับผมแบบโอ้โหร้อนระอุมาก beauty blogger YouTuber influencer มาร์คซักเบอร์ <laughs> เราเล่นเลยทุกคนนะครับผมทำออกมาแล้วพูดในแนวแนวเดียวกันหมดเลยว่าหน้าเป็นคราบหน้าขาวเกินใช้ไม่เห็นดีเลยวะกันแดดตรงไหนมันไม่ใช่กันแดด <coughs> เจ็บคอไปแล้วเนี่ย คือทุกคนจะพูดในแนวเดียวกันหมดเลยเว้ยทุกคนรวมถึงแตงคนหนึ่งด้วยที่แบบว่าก็เคยรีวิวตัวนี้นะไม่รู้สึกเหมือนเหมือนคนอื่นๆสักเท่าไหร่นะครับทุกคนก็รู้สึกบ้างตอนนั้นไม่เป็นก็คือไม่ได้เป็นจริงๆนะครับผมแล้วก็ไม่โกหกกันแต่คนที่เขาเป็นเขาก็ไม่ได้โกหกหรอกเขาก็พูดตามแบบที่เขารู้สึกเข้าใจไปทุกคนแบรนด์นี้ครับก็คือแบรนด์ Laglace แบรนด์ Laglace เนี่ยทุกคนหายไปหนึ่งปีเต็มๆเลยทุกคนนะหนึ่งปีเต็มอะทุกคนคิดดูดิวันนี้นะครับผมเขาตั้งอกตั้งใจทำสินค้าตัวใหม่ออกมาเราก็พลาดไม่ที่จะรีวิวมันนะครับเขาโดนทั้งแบบโอ้โหคนด่าทอคนติเพื่อก่อนู่นทุกคนบางคนก็ด่าเอามันทุกคนแบบเยอะมากแต่เขายังกล้าที่จะทำสินค้าใน way เดิมออกมา way เดิมหมายถึงว่าเกี่ยวกับรองพื้นเกี่ยวกับ base อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะถ้าตัวเราเองนะโดนด่าขนาดเนี้ยหรือโดนว่าขนาดเนี้ยแต่ต้องทำออกมาให้แบบเดี๋ยวดูรอบดีกูเดี๋ยวมึงดูกันให้หมดนี่ครับทุกคน นี่นะครับผมก็คือเป็น Laglace นะครับผมตัวนี้คือบอกเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะทุกคนนะเพิ่งจะออกเมื่อวานวันนี้ก็คือได้มาแล้วนะครับจริงๆพี่ติมเขาเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วเป็นแบบมินิมอลนิดนึงเป็นสีออกม่วงๆนะครับผมแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเขียนว่า Good girl go to heaven glow glow เอ้ย glow girl go to everywhere <laughs> ก็พูดดีว่ะ แปลไม่ออก เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกนะครับผม เอส พี เอฟ ก็ถือว่าให้มันไม่ได้เยอะนะทุกคนนะตัวนี้มาในขนาดสิบห้ากรัมนะครับทุกคนแกะยังไงอะ อู้ สวยนะคาไปเกตก็น่าจะหมดไปเยอะนะทุกคนนะนี่แล้วตัวนี้เขามาทำเหมือนแบบ dictionary นะครับผมเขาจะเขียนเลยว่า base tint moist makeup blaze the noise the bear ก็คือว่าเราไปอ่านดูนะครับผมก็ความหมายเขาดีเลยอ่ะทุกคนถือว่าดีเลยอ่ะทุกคน อ่านไม่ออก หนึ่งเลยแพ็กเกจเขาจะเหมือนกับแบรนด์ Fenty นะทุกคนนะมีความเหมือนกันประมาณหนึ่งเลยทุกคนข้างข้างหลังจะเขียนว่า Ideal Skin Blurring Tints นะครับผมนี่ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ นี่หลอดเก่านี่หลอดใหม่แต่ว่าคนละอย่างนะทุกคนนะแต่ให้ดูเฉยนี่ตัวเก่าเขามี เอส พี เอฟ เท่าไหร่ห้าสิบอันนี้ยี่สิบเนื้อสัมผัสเขาจะเป็นน้ำๆนะครับทุกคนแต่ว่าเมื่อถูไปอย่างเงี้ยมีความเนื้อหนืดๆนิดนึงแล้วก็ออกเหลืองนะครับนี่จะเป็นสีเหลืองเลยนะครับตัวเก่าตัวนี้จะเป็นออกสีขาวเลยทุกคนนี่แต่เนื้อเนื้อตัวนี้จะมีความแบบไอ้นี่ก่อนนะแบบน้ำๆกลัวกว่าที่มันจะให้ผิวเงามากกว่าเอาจริงนะอันนี้ไม่ได้ว่าพอผิวฟูมันจะมีความแบบแห้งๆพูดไม่ถูกอ่ะเออหน้าตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทุกคนมีผิวแห้งบริเวณตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าตาต้องเหมือนช้ำๆใช่ป่ะถ้าต้องแพ้ตัวตัวหนึ่งมาจะมีความแห้งๆตรงนี้นะครับผมแล้วก็ข้างจมูกแต่จะมีความแห้งๆอยู่แล้วเฮ้ยใครเข้าซิงกูเนี่ย <coughs> ส่วนตรงนี้จะมีความแบบเจ็บๆสิวนิดหน่อยนะครับผมก็ยังไม่มีการอักเสบขึ้นมาเนาะรอบๆหน้าปกติดีนะครับผมมีรอยสิวนะครับผมเห็นปะเนี่ยนิดหน่อยนะครับผมฝั่งนี้จะลงบำรุงนะครับผมตามธรรมเนียมของเราบำรุงฟองน้ำทุกอย่างฝั่งนี้และไม่ลงอะไรเลยฝั่งนี้นะครับผมต้องเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมันจะมีเยอะมากเลยเว้ยที่แบบไม่ทาอะไรเลยวันๆทารองพื้นก็คือทารองพื้นเลยอะไรเงี้ย เออจะเป็นยังไงไปเนี่ยตื่นเต้นนะพี่ติมอย่าทำให้น้องผิดหวังนะมาฝั่งนี้นะครับผมใช้ฟองน้ำนะทุกคนดูใกล้ๆเองนะครับผมมันจะพูดจากความรู้สึกทุกคนก็ดูกำกับไปด้วยนะหนึ่งเลยคือเหลืองแต่ว่าก็เป็นเหลืองที่ขาวอย่างที่บอกอันนี้เขามาออกมาแค่หนึ่งเบอร์นะครับผมเหมือนเขาจะมีเบอร์สองด้วยนะแต่น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมถ้าจำไม่ผิดเบอร์อะไรวะไม่รู้ว่าอะทำไปก่อนทุกคนดู ถือว่าทำได้ดีตรงที่มันแห้งนะทุกคนนะอย่าลืมที่ต้องบอกด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวหาโอ๊ยมันแห้งมากเลยทุกคนอย่างเงี้ยทุกคนจะมาว่าไม่ได้ ห้องจมูกอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเอาให้มันหมดความฉ่ำผิวแต่ก็รู้สึกว่ามันมีความฉ่ำผิวอยู่นะทุกคนนะมันก็มีความขาวแต่ว่าก็ไม่มีความเหลืองต้องว่ารู้สึกว่าอาจทำให้ผิวผ่องๆขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะทุกคนนะสำหรับตรงที่ต้องลอกข้างๆจมูกที่ต้องลอกหนักมากๆก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ถามว่าลอกไหมมีลอกบ้างเห็นปะทุกคนดูเองนะเห็นปะใต้ตาได้คิดว่าน่าจะลอกหนักกว่านี้นะแต่ก็คือยังโอเคอยู่นะทุกคนนะเพราะใต้ตาตั้งมันแห้งจริงทุกคนเห็นนะจะปูดๆแล้วมันจะแสบๆแห้งๆรอยสิวยังเห็นอยู่บ้างนะครับก็ไม่ได้ปกปิดเบอร์นั้นนะครับก็ปกตินะครับทุกคนแต่ว่าความฉ่ำผิวเห็นอยู่ประมาณนึงทุกคนฝั่งนั้นแอบกินเหมือนกันนะแอบกินเนื้อรองพื้นเหมือนกันนะทุกคนนี่นะครับผมฝั่งนี้ทา นี่ไม่ทาแต่จริงๆจะบอกอะทุกคนดูหน้าตอนที่ไม่ทาอะไรเลยก็มีความขาวก็คออยู่แล้วนะครับเห็นปะ finish ผิวก็โอเคนะทุกคนนะอันนี้ของตัวเองนะต้องรู้สึกว่าก็มันก็โอเคนะทุกคนนะแต่ว่าเนื้อมันบางไม่ได้มีความหนานะครับทุกคนแต่ว่าอย่างที่บอกคือไม่รู้ว่าฝั่งนั้นมันกินเนื้อรองพื้นเยอะหรือเปล่าแต่ความ glow ยังอยู่นะครับต่อไปฝั่งนี้จะลองลงแบบธรรมดาดูบ้างแบบบีบใส่มือธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วก็จะลองแต้มแบบเหมือนทารองพื้นปกติดูบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไงอืมเนื้อจะหนาขึ้นมาแล้วแสดงว่าแต่แค่ลง จุดๆแบบมันน้อยไปเว้ยมันจะลงเหมือน Laglace ไม่ได้ต้องมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบเนื้อ Laglace ตัวเก่าสีขาวอะมีความมันๆประมาณนั้นเหมือนกันแล้วก็มีมีความแห้งๆเป็นเป็นแบบลื่นๆอะมีความแห้งๆลื่นๆนิดนึงอะเป็น feel เหมือนแบบ Laglace ตัวเก่าเหมือนกันนะไอ้ความรู้สึกตัวเองนะทุกคนนะอย่างเงี้ยหน้าฝั่งที่มีปัญหามันก็จะมีปัญหานี่คือไม่ลำไม่ลงบำรุงเลยนะทุกคนนะไม่ลงเลยจมูกนี่คือปรับเซียนช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้แห้งมาก จริงๆเนื้อเขาแทบไม่ต้องทาแป้งเลยทุกคนนะมีความแบบ matte เป็นแป้งประมาณนึงเหมือนกันนะครับผมนี่ แต่ว่าขาวเหมือนกันเห็นปะดูคอกับหน้าดิ คือต้องขอลองบิวเพิ่มนะครับผมโดยที่จากตัวเนี้ยทาฝั่งนี้นะครับโดยบิวเพิ่มลงไปอีกเพราะตะกี้เราจุดๆๆใช่ไหมทุกคนน้องว่าอาจจะไม่พอ บิวเพิ่มแล้วดีขึ้นนะทุกคนนะดีขึ้นแต่ก็ต้องรู้สึกว่าปกปิดน้อยนะทุกคนน้อยเลยอะปกปิดแบบนิดหน่อยจริงๆทุกคนเพราะรอยสิวยังอยู่ครบเลยทุกคนแต่แต่ว่า Laglace เป็น feel งานโชว์ผิวนะครับทุกคนเขาก็เลยแบบไม่ต้องการให้มันปกปิดแบบหนาเตอะหรืออยากให้มันดูสบายสบายผิวมากกว่าอะไรเงี้ยทุกคนเป็นงานที่สบายผิวอะไรเงี้ยเนาะเลยใกล้เอาเองนะครับดูข้างจมูก ถามว่าขาวไหมก็ขาวนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ตาจะเริ่มเป็นคราบแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันแห้งด้วยมันเป็นการแพ้นะครับทุกคน ปะตรงนี้ที่ไม่ได้แห้งมากแห้งแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะนะครับทุกคน กล้องโคตรชัดเลยกูน่าเหี้ยมากคนที่ผิวสว่างหน่อยต้องรู้สึกว่าน่าจะเหมาะเพราะหนึ่งเลยมีความ glow glow ผิวนะครับผมแล้วก็เป็น feel แบบงานโชว์ผิวมากเลยทุกคนเนื้อเขาไม่ได้หนาเลยนะแบบเนื้อตรงเนี้ยมันเหมือนหนาทุกคนนะแต่เห็นว่าอย่างที่บอกคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนพวก feel แบบรองพื้นที่เป็นแบบเนื้อออกแป้งแป้งนิดนึงอ่ะมันไม่ใช่เนื้อเป็นแป้งเว้ยแต่มันจะเป็นแบบหนืดๆอ่ะเข้าใจว่าทุกคนแบบหนืดๆอ่ะเออมันเป็นแบบอย่างเงี้ยเหมือนแบบ feel อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราให้มันเซ็ตตัวอีกแป๊บนึงนะครับผมเราจะมาให้ดูกันว่าหลังเซ็ตตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาลงแป้งกันนะครับผม
A few moments later.
นี่นะครับทุกคนผ่านไปประมาณห้านาทีนะครับทุกคนจะบอกว่ามันก็ยังขาวอยู่นะทุกคนนะก็ไม่รู้สึกว่ามัน drop ลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผิวว่ามีความแบบฉ่ำๆขึ้นนิดนึงนะครับมันจะลงแป้งในฝั่งนี้นะครับผมซึ่งจะเกิดความเอ่อเอ่อ เกิดความเสี่ยงนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีความแห้งๆลอกๆอยู่นะครับโอเคไม่ลงคอนซีลเลอร์นะครับทุกคนเราจะลงแบบนี้เลยแล้วก็ลงแป้งฝั่งนี้นะครับแป้งที่ยังใช้นะครับเป็นแป้งโปร่งแสงนะครับผมไม่มีสีอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันก็จะเป็นแบบผิวประมาณนี้ฝั่งนี้จะไม่ลงแป้งนะครับทุกคนก็คือจะปล่อยอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะไปเขียนคิ้วนะครับผมแล้วอาจจะมีแบบปัดกงปัดแก้มตินนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับทุกคนได้เดี๋ยวมา finish look กันนะครับว่าเมื่อแต่งทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคเจอกันครับทุกคน Finish look เลยนะครับทุกคนมีทั้งข้อดีและไม่ดีที่อยากจะบอกนะครับข้อที่ไม่ดีอย่างแรกเลยรู้สึกว่าคอจังกับหน้าจังอะมันมีความโดดประมาณนึงเลยทุกคนอันนี้คือต้องทาดีที่ผิวแล้วนะให้มันมีความแบบเข้ากับหน้าขึ้นมามันก็ช่วยได้ประมาณนึงแต่อย่างที่คนเห็นเลยคือมันก็ไม่ได้แบบช่วยเยอะขนาดนั้นนะทุกคนเข้าใจปะ มีความแบบขาวขึ้นมาแบบประมาณนึงเลยเออตัวจริงอ่ะกับในกล้องอ่ะต่างกันนิดนึงคือกล้องอ่ะมันอาจจะปรับให้เรามันรู้สึกว่ามันขาวอะทุกคนแต่ว่าของจริงจะมีความอมเหลืองๆนิดนึงนะครับการปกปิดเต็มสิบตั้งให้ประมาณแบบหกมันช่วยรอยแดงบางๆได้บ้างแต่ว่าพวกรอยสิวหรือว่ารูขุมขนอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะยังไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับผมยังมีเนื้อความเป็นแบบแป้งๆอยู่บ้างนะทุกคนนึกออกปะฝั่งนี้ทาแป้งถามว่าผิวมันดูสวยไหมก็ดูสวยนะแต่ความ glow อ่ะมันหายไปนะครับทุกคนนะอย่างตรงนี้เนี่ยฝั่งนี้ที่ไม่ทาเลยเลยอ่ะมันน่าจะมีความ glow กว่านี้นะแต่พอมันเป็น matte เป็นแป้งแล้วอ่ะมีความ matte แบบเบาๆนิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อเจอแดดจะอะไรอ่ะมันจะทำให้ผิวดู glow ดูสว่างหรือว่าดูแบบเป็นผิวดีขึ้นไหมนะครับทุกคนต้องไปดูอีกทีนึงอย่างที่ทุกคนเห็นดูว่ามันจะมีความเป็นคราบคราบติดขนบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่คราบอ่ะถือว่าไม่ได้หนักมากสำหรับแตงนะทุกคนนะเป็นแบบคราบที่รับได้ข้างจมูกนะครับผมเฮ้ยพี่แตงเป็นคราบนี่ตัวเออเป็นจริงทุกคนแต่ว่าปกติแล้วอะแค่ตอนนี้นะแต่ใช้รองพื้นอะไรก็แต่ทุกคนจะเป็นคราบหนักมากคือแบบไปหาฟลุกอะไรเงี้ยฟลุกจะพูดเลยว่าจมูกเป็นคราบเยอะมากแล้วแบบใต้ตาตรงนี้ที่มันแห้งอะมันเป็นคราบแบบหนักแบบเป็นขุยๆขึ้นมาเลยทุกคนแต่เนี้ยมันเป็นแหละแต่มันเป็นคราบน้อยทุกคนเออซึ่งไม่ได้ตกใจนะเพราะมันเป็นอยู่แล้วของแตงอะใช้รองพื้นแล้วก็เป็นตอนนี้เพราะว่ามันแห้งจริงทุกคนส่วนตรงนี้คิดว่าจะเป็นหนักกว่านี้นะก็คือถือว่าทำได้ดีนะครับทุกคนที่เป็นคราบอย่างนี้ปะตอนนี้คือไม่ได้เป็นอะไรนะถามว่าเนียนประทับใจไหมก็ต้องรอดูในระยะยาวนะครับถ้าตอนนี้เอาจริงๆนะเดี๋ยววันนี้จะไปทำอะไรกันบ้างนะครับผมจะไปโน่นไปนี่ตากแดดตากลมอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูทั้งหมดเลยคลิปยาวนิดนึงทุกคนนะแต่ทุกคนเห็นประสิทธิภาพจริงๆว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงจะได้เป็นการตัดสินใจในการซื้อนะครับผมไปให้ทุกคน วันนี้อากาศร้อนมากสมใจอยากเลยครับทุกคนจะให้ดูก่อนว่าผิวที่โดนแดดเป็นอย่างนี้นะครับอ่าทุกคนดู ผิวของสองคนที่โดนแดดนะครับผม โอ้ไม่ไหว เอส พี เอฟ ยี่สิบนะครับผมไม่ควรทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้นะครับ หน้าขาวอยู่เลยอะ คืออย่างแรกคือมาถึงโดนควันโดนความร้อนเลยเริ่ม วันนี้นะครับโชคโชคดีนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีแดด โอเคตอนนี้ผ่านไปประมาณน่าจะห้าหกชั่วโมงนะครับทุกคนทุกคนจะสังเกตว่าผิวแต่ก็เริ่มแบบมีความ glow ขึ้นมานิดนึงแล้วไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นความมันของตัว base tint นะครับหรือว่าหน้าของแตงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อผ่านไปอีกเนี้ยจะเป็นยังไงอีกตอนนี้มันเริ่มเจอแดดแล้วแต่ไม่มีเหงื่อนะแต่วันนี้มีเหงื่อแน่นอนเพราะเราจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะครับทุกคนตอนนี้ขอไปเจอแดดก่อนอยากได้แดดแดดมาเลย ตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ที่เขาสามมุกนะครับทุกคนก็คือไปพุทธพุทธเพชรเฮ่ไปพุทธพุทธพุทธฮึ่งไปพุทธพุทธเฮ่ สามมุกไง โจก็ตอนนี้นะครับผมถ้าพูดถึงความร้อนที่สุดในบางแสนนะก็คงจะเป็นที่นี่แหละเพราะว่ามันร้อนจริงทุกคนคืออยู่ใกล้ทะเลมีทั้งลมทะเลลมแดดนะครับผมแล้วก็มีพระอาทิตย์ที่จ่ออยู่ตรงหน้าเราตรงนี้นะฮะ พระอาทิตย์ ยิ้มแฉ่งแก้มแดงๆน่าจะมีความ glow มานะครับทุกคนตอนแรกจากที่แบบมันแห้งๆนิดนึงตอนนี้ก็เริ่มมีความ glow ขึ้นมาประมาณนึงนะครับแต่ว่าจริงร้อนจริงร้อนปะ
ร้อนมากมึง
ร้อนแค่ไหน
แค่ไหนที่เรียกว่ารักกัน
เต็มสิบอะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับหมายถึงว่าในทะเลนะครับเราจะไปหาอควาแมนแล้วก็ไปหานางเงือก mermaid
Two hours later.
ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แหลมแท่นนะครับทุกคนก็คือแต่กำลังคิดอยู่ว่าอะไรที่ทำให้เหงื่อออกดีที่สุดอะต้องรู้สึกว่าคือการเล่นสเก็ตบอร์ดเว้ยแต่ก็กำลังคิดจะเล่นนะครับผมด้วยไม่ต้องมองทางไม่ต้องมองพื้นแล้วก็ไม่ต้องโยกตัวนะครับผมบอกให้มันง่ายมากนะครับเพราะว่าอะไร นี่ครับทุกคนเดี๋ยวติจะสอนท่านะครับซึ่งท่าที่จะให้เล่นจะเป็นท่าง่ายๆนะครับอาติลองหน่อยไม่น่าจะยากหรอกนะเนี่ยอ้าวเป็นท่าอย่างนี้เหรออ๋อง่าย
ง่ายมาก แฟนก็ทำได้
เดี๋ยวทำไงดูสิ
ว่าง่าย
อ้าว อ๋อใครทำมาทำ
ไป
ทำอะไร
เพราะว่าแตงทำได้
ทำไม่ได้เลยเล่น
สี่แต่มันไม่ใช่คนแบบว่ายออะไรเงี้ยแล้วจะมาเล่นหรอกนะเว้ย
ไม่แต่คือแตงก็เป็นคนที่แบบเหมือนมีพรสวรรค์นะถ้าตั้งใจทำอะไรทำครั้งเดียวได้เลยแบบเรียนรู้ไวอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เล่นหรอกเชื่อดิ
เอาจริง
เฮ้ยเอาจริงครับเขาเอาจริงครับเขาเอาจริงครับเฮ้ยแตงแตง
เออพอพออย่างตัวมันใช่ปะปุ๊บแล้วก็เอาเท้าตาม เอาตัว
ใช่
แต่อย่าเกรงแบบ
ชอบอ่ะ มาค่ะมาค่ะ มาค่ะมาค่ะ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด บอกเลยว่าความพยายามทำให้คนกลายเป็นคนเก่งมานักต่อนักแล้วนะคะ ชนแล้วค่ะ แตงเหมือนมึงว่ายน้ำเลยว่ะกูชอบ
กูเคยกูเคยสงสัยนะว่าเวลาคนเวลาคนเล่นเซิร์ฟทำไมต้องอย่างนี้สเก็ตเซิร์ฟ เนี่ย ชอบมันท่ามันแบบเข้าใจปะ
เออถ้ามันเหมือนแบบมันไม่ได้มันไม่ได้ แตง มึงเต้นอะไรอะ
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา
ทุกคนเขาต้องบอกว่าเหนื่อยมากตอนนี้ทุกคนแต่ว่าที่นี่มีลมช่วยดูเหงื่อจัง อุ้ยดูเหงื่อดิ ความรู้สึกของแต่นะตั้งยีตั้งลองกระจกอะหน้าเริ่มไม่ลอยแล้วแต่มันก็ไม่ drop นะไม่ใช่ว่าหน้าดำนะทุกคนหน้ายังแบบยังยังปกติอยู่ยังดูแบบดูใสๆอยู่ทุกคนแต่ว่าหน้าเริ่มไม่ลอยอะเริ่มแบบว่าเซ็ตตัวอะไรบางอย่างนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตั้งจะไปเดินตลาดก่อนนะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเดินตลาดเสร็จจะกลับบ้านนะครับเราจะมาดูกันว่าหน้าเป็นยังไงบ้าง ขับถึงบ้านแล้วครับทุกคนจะบอกว่าตะกี้เนี่ยตอนขับรถเว้ยคิดในหัวได้อย่างหนึ่งว่าเอ้ยลืมไปเลยอ่ะว่าฟุกอะเคยทำคลิปลากาสทำให้เป็นเรื่องร้อนระอุขึ้นมาอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบอ่ะพูดตรงนะถ้าพูดกันภาษาปากๆเราเลยคือแบบตำนานถูกปิดลงตรงนั้นเลยแบบปึ้งแล้วแบบโดนร้อนระอุโอ้โหดราม่าแบบเดือดทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอะคิดดูแล้วกันก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราก็เป็นเพื่อนฟุกนี่ว่าถามฟุกเลยว่ารู้หรือยังว่าลากาสทำมาแล้วทำใหม่ดีอยู่หรือเปล่าอยากลองไหมหรือว่าแบบจะปิดตำนานเขาอีกไหมนี่เลยไหมเนี่ย โทรแล้วนะครับทุกคน
อะไรตา
ทำอะไรอยู่โฟก
นอนอยู่
โฟกรู้ยังว่าลากาสออกแบรนด์ใหม่แล้วนะเป็นตัวนี้
คืออะไรอ่ะ
เป็น base tint อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เออ
โฟกอยากลองใช้ไหม
แต่อาชีพอะไรอ่ะ
อัดคลิปอยู่ไงโฟกว่าอันเนี้ยมันเหมือนอะไรอะ
อุ๊ยเอาดีๆ
เหมือนอะไร
ไอ้วะอัพของราคาหรอ
อ่านี่คือลากาส
ป้าตอนแรกนึกว่าหยิบของเป็นตาขึ้นมา
เริ่มเลยเหรอนี่เริ่มแล้วเหรอ
ให้ไปถึงแพ็กเกจมีความมินิมอลคล้ายๆเป็นตี้เลยแบบสี
อ๋อเนี่ยใช้วันนี้อัดคลิปไปแล้ว
ดีปะ
ก็ดีนะโฟกดูหน้าตั้งที่เป็นไงบ้างวันนี้
จะกินขนมปังอ่ะจะกินขนมปังอ่ะ
ไม่สั่งขยะ โฟกหยุด มันมีสูตรเดียวนี่แหละเดี๋ยวสั่งให้
อ่ะโอเคสั่งมาให้หน่อยเดี๋ยวคุณจะทำคลิปเลยพรุ่งนี้
จริงเหรอจะพูดตรงๆเหมือนเดิมไหม
เอาเหมือนเดิมอยู่แล้วค่ะจริงๆกับตามเงินไม่สามารถซื้อได้ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าแบรนด์นี้มันแล้วพอใช้ปุ๊บมันเหมือนเดิมมันเหมือนตัวลากัสเดิมทำไง
ก็ถ้าใช้แล้วไม่ดีก็ต้องพูดว่าไม่ดีไงแต่ว่าไม่ดีที่นี่คือหมายถึงว่าไม่ดีกับนี่คนเดียวอาจจะดี
อืมอยากรู้แบบ exclusive นิดนึงว่าได้คุยกับพี่ติมบ้างไหม
ไม่เคยคุยกันเลยไม่รู้จักกันถ้าดูเขาแต่งหน้าใน YouTube แต่ว่าส่วนตัวไม่รู้จักกันส่งมาเลยแจ้งสั่งมาให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวจัดการให้แค่นี้แหละ ทุกคนเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเลยนะครับผมที่ฟุกจะทำคลิป base tint ของลากาสแน่นอนนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวทำแน่นอนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะดีจะลบจะเสียจะอะไรอีกหรือเปล่าไม่รู้เลยทุกคนแต่ว่าให้รอดูนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะตื่นเต้นกูอยากดูเลยเนี่ยอ่ะทุกคนอย่างที่บอกคือใต้ตาแต่มันตั้งตั้งแพ้อยู่แล้วทุกคนนะมันก็จะมีแบบเป็นคราบอย่างเงี้ยปกตินะครับผมอันเนี้ยตั้งไม่ตกใจหรือว่าไม่รู้สึกว่ามันมันเกิดขึ้นจากลากาสนะครับทุกคนเพราะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทุกคนเข้าใจป่ะผิวหน้าของแตงจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับคนสังเกตจริงมันไม่ได้เป็นคราบเว้ยทุกอย่างยังคงอยู่เลยทุกคนนะยังคงอยู่หน้าดูขาวดู bright ขึ้นแบบ up ขึ้นประมาณนึงนะครับผมส่วนฝั่งนี้ทางที่ไม่ได้ทาอะไรเลยเนี่ยรู้สึกว่าผิวดีเลยทุกคนเอาไม่ใช่ส่วนตัวส่วนตัวนะอย่ามาเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งด่ากันนะผิวตั้งกำลังแบบทำฉ่ำอ่ะส่วนความมันจะ blend ขึ้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ T-zone นะครับทุกคนถามว่าผิว glow ไหมก็มีความ glow มันในเมื่อโดนแดดนะครับทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับว่าผิวดู glow ขึ้นจริงๆนะครับความที่รู้สึกว่ามันลอยอะทุกคนพูดตัวตอนแรกรู้สึกเลยว่าลอยไงก็คือลอยขาวอะไรเงี้ยตั้งงงอย่างหนึ่งว่าแบบมันเป็นออกเหลืองนะแต่มันมันลอยได้ยังไงวะมันอาจจะเหลืองที่มันเป็น ขาวขึ้นมาอะไรเงี้ยเข้าใจปะมันก็เลยเหมือนจะลอยเว้ยแต่พอผ่านไปประมาณแบบ สี่ห้า ชั่วโมงอะหน้ามีความแบบกลมกลืนมากขึ้นอะทุกคนทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ลอยเว้ยทุกคนเข้าใจปะแต่มันก็ไม่ drop ลงไปด้วยเข้าใจปะมันมีความแบบกลืนอะเออเหมือนกลืนเข้าไปที่ผิวอะทุกคนส่วนคราบต่างๆตรงจมูกตรงนั้นนะครับทุกคนเห็นปะมันก็มีแบบพวกคราบแล้วก็เป็นนิดหน่อยนะทุกคนแต่มันไม่ได้เป็นคราบหนักนะจริงๆเนี่ยจริงๆน้องทำไว้ค่อนข้างดีนะครับทุกคนสำหรับผิวหน้านะครับเนี่ยมันจะมีแค่เบอร์หนึ่งนะครับทุกคนเบอร์สองเนี่ยต้องรอของนิดหน่อยแต่ต้องอยากรู้ก่อนว่าเนื้อเป็นยังไงว่าจะมันไหมจะแบบแตกต่างไหมอะไรเงี้ยคืออยากรีบทำให้เร็วที่สุดถ้าอยากให้ทุกคนดูกันนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกคือตอนนี้น้องไม่ใช่กันแดดนะครับทุกคนต้องบอกก่อนน้องเป็น base makeup นะครับผมต้องหาข้อมูลจากใน ไอ จี นะครับทุกคนมีสารบำรุงสารตั้งต้นและใส่เม็ดสี base นะครับผมให้ความตึบการปกปิดเล็กน้อยนะครับผมแต่จะบอกตัวเนี้ยปกปิดน้อยมากเขาเขียนกันว่าน้อยมากแต่ก็รู้สึกว่าน้อยจริงทุกคนอย่างที่บอกแต่เมื่อผิวมัน glow ขึ้นผิวมันดูสวยขึ้นนะเอาความรู้สึกนะ เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกนะครับผมป้องกันรังสี ยู วี ได้ ยู วี เอ ยู วี บี ได้นะครับเขาเขียนว่าตัวนี้ทาง่ายทาคล่องนะครับผมรู้สึกจริงๆว่าทาง่ายทาคล่องขึ้นจริงแต่ด้วยความเนื้อเป็นเนื้อแบบทาไปปุ๊บมันมีความแบบเหนียวเหนียวนิดหนึ่งนิดนึงอ่ะต้องได้ติดตรงนี้นิดหน่อยนะครับและเขาบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนตัวเก่าอย่างหนึ่งที่ตัวเก่าตัวเนี้ยต้องผ่านการบำรุงที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคนแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องบำรุงเยอะบำรุงนิดหน่อยคือจบชอบความบางเบาเผยผิวให้ดูกระจ่างใสนะครับผมไม่หนักหน้าและยังเบลอรูขุมขนความเบลอรูขุมขนรู้สึกว่าระยะแรกๆอ่ะยังไม่รู้สึกผ่านไปก่อนเมื่อมีเหงื่อมีแบบโดนลมโดนอะไรเงี้ยเออมันเริ่มรู้สึกว่ามันแบบมันดูเบลอขึ้นจริงๆทุกคนอย่างที่บอกผิวหน้ามันดีขึ้นหลังจากที่ผ่านไป สี่ห้า ชั่วโมงอ่ะแต่ไม่ถึงกับเบลอแบบโอ้โหเบลอแบบมองไม่เห็นเลยไม่ใช่ยังข้อตัวนี้นะครับผมใส่เทคโนโลยี soft focus เข้าไปด้วยนะครับผมน้องจะสะท้อนเงาดำๆจากรูขุมขนช่วยเบลอผิวอำพรางตาเหมือนเสกรูขุมขนให้หายไปและยังปลอดภัยไว้ใจได้นะครับผมตัวนี้เป็นแบบไม่มีสารอันตรายนะครับผมไม่มีน้ำมันไม่มีสารอะไรทั้งเจ็ดเขาบอกว่ามันเหมือนมันมีซิลิโคนด้วยนะครับทุกคนแต่เป็นซิลิโคนเกรดพรีเมียมนะครับผมก็ใครที่เป็นสิวง่ายก็ลองดูว่าตัวเองแพ้หรือเปล่านะครับผมเขาขึ้นการเปรียบเทียบไว้ให้เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนว่าแบบความคุมมันความสุขสบายอะไรเงี้ยมันขึ้นแตกต่างกันยังไงจริงๆก็แอบรู้สึกว่าเหมือนแอบเหมือนอันเก่านะครับทุกคนเหมือนอันเก่าที่เคยใช้สีขาวนี่เลยคล้ายๆกันแค่เนื้อมันสีน้ำตาลแล้วก็รู้สึกปกปิดขึ้นเล็กน้อยจริงๆทุกคนที่ยังดูใน ไอ จี เขาเนี่ยทำมาแปดสิบสูตรจนได้สูตรที่มันแบบชนะที่สุดว่าโอเคสีนี้แหละใช้ได้ทุกสีผิวนะครับแต่อย่างที่บอกคือเราก็ยังจะจดจะจ่อที่จะรอสีเบอร์สองนะครับทุกคนตอนที่ถ้ามันมาปุ๊บอะเราทำคลิปแน่นอนแต่เนี้ยให้ดูก่อนว่าสีเบอร์หนึ่งกับผิวแตงที่ไม่ได้ขาวมากนะครับผมเป็นสีแบบเบอร์สองอะไรเงี้ยมันจะใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจปะตอนนี้นะครับผมเวลามันตีสองนะครับผมตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนดู ตั้งแต่น่าจะประมาณสิบโมงครึ่งนะครับทุกคนก็สิบเจ็ดชั่วโมงมาสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับผมก็ถือว่านานประมาณนึงเลยทุกคนเดี๋ยวจะทดสอบการกันน้ำให้ดูด้วยนะครับผมแล้วก็ล้างหน้ามาจะมีสิวขึ้นไหมแบบเฮ้ยสิวขึ้นเต็มเลยลากาทำงี้กับเราได้ยังไงอะไรเงี้ยหรือแบบว่าเฮ้ยมันแพ้ว่ะเฮ้ยแพ้อีกแล้วลากาเอาอีกแล้วเหรอลากาเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยไม่แน่เดี๋ยวมาดูกันในห้องน้ำนะครับผมเดี๋ยวได้มาปิดคลิปกันเนาะ โอเคครับทุกคนเราปิดคลิปกันนะครับจะบอกว่าต้องเห็นป่าว่าตาต้องปิดแบบนี้ป่ะแดงปิดอย่างเงี้ยเลยอะคือแบบเฮ้ยเป็นได้ไงพี่เต้น่ากลัวมากดูดิแบบมันแดงๆเหมือนมันแพ้ตั้งเป็นอยู่แล้วนะครับผมคือตั้งอะไปใช้ดันไปใช้ตัวตัวหนึ่งที่ใช้กับแก้มแต่ดันไปใช้กับตาเออมันก็เลยแบบมีการอักเสบขึ้นมาแบบว่าแห้งมันแรงเกินเพราะรอบดวงตาเลยมันอ่อนโยนจริงทุกคนแล้วตั้งก็รู้สึกว่าเออคงใช้ได้แหละเลยก็ลองใช้ปรากฏว่าพังจ้าแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าตัวที่ใช้เนี่ยไม่ได้ลงคลิปไปนะครับผมก็คือแบบใช้ไม่ได้แล้วก็สิวไม่ได้มีการขึ้นเพิ่มนะครับทุกคนทุกอย่างยังปกติดีทั้งหมดนะครับจมูกเนี่ยมีความแดงๆตรงนี้นิดนึงปวดๆนิดหน่อยแต่อย่างที่พูดไปตอนเช้าแล้วดีที่พูดนะว่าเมื่อเช้าว่าเหมือนแบบเหมือนสิวจะขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัว Laglace ที่มีซิลิโคนหรือเปล่าทำให้แบบมีการเหมือนเจ็บๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงต้องใส่แมสด้วยทุกคนเข้าใจปะแต่ถ้าขึ้นนะมันน่าจะมีการขึ้นอันนี้คือไม่ได้ขึ้นนะครับขอย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่าวันนี้ที่เราไปตากแดดกันนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่กันแดดนะครับแต่ต้องให้ดูในมุมว่าคนที่ต้องตากแดดทุกวันต้องเจอแดดทุกวันนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปนู่นนี่นั่นหรือจะไปลงไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเจอแดดบ่อยๆจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เมื่อเข้าห้องแอร์เมื่อเจอเหงื่ออะไรเงี้ยจะเป็นยังไงก็ให้ดูเอานะครับส่วนตัวรู้สึกว่ามันเหมาะกับสงกรานต์มากๆเลยทุกคนเพราะว่าลงปุ๊บแล้วก็รองพื้นทีปุ๊บเพื่อนแบบรองพื้นมันหลุดออกไปอย่างเงี้ยมันหน้าต้องใสมากแน่ๆเพราะในวันนี้โดนน้ำรู้สึกว่าแบบตกใจ Amazing มากว่าเฮ้ยหน้าดูใสมากเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า Laglace ตัวนี้นะครับตัวรู้สึกว่ามันเหมาะกับหนึ่งคนที่ผิวไม่ได้แห้งมากต้องไม่แน่ใจรู้สึกว่าผิวแห้งมันมันใช้ได้ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่ไม่ค่อยผิวผสมนะครับผมตรงเนี้ยจะมีความแบบแห้งๆส่วนนี้จะมีความแบบมันๆนิดนึงอะไรเงี้ยทุกคนก็รู้สึกว่าใช้ได้นะแต่อย่างที่บอกคือคนหน้ามันอ่ะอาจจะเหมาะกว่ารู้สึกต่างนะเออคนหน้าแห้งอาจจะแบบว่าเหมาะไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันมีความแห้งๆกับหนืดๆผิวอ่ะมันก็เลยแบบเออไม่มั่นใจอย่างเงี้ยทุกคนเนาะผิวขาวอะไรเงี้ยนะครับทุกคนแต่ยังไม่อยากให้มองว่ามันขาวหรือมันอะไรแล้วแต่เพราะว่าอย่างที่บอกคนนี้คือเบอร์หนึ่งถ้าเกิดว่าเบอร์สองมาปุ๊บจะรีบทำให้ดูทันทีว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยรวมถึงผิวหน้าอาจจะดีขึ้นนะตอนนั้นนะก็จะได้ทำให้ดูอีกทีหนึ่งแน่นอนนะครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่ติมด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมันตอนจบนะครับจะบอกว่าคลิปเนี่ยยาวแน่นอนทุกคนแต่ว่าอยากให้ทุกคนดูจริงๆว่ามันละเอียดแค่ไหนมันทำแบบดูคลิปนี้ปุ๊บแล้วมันสามารถโอเคกูเข้าใจแล้วกูจะตากแดดเยอะกูจะน้อยอะไรเงี้ยคือชั่งตวงได้หมดทุกอย่างปลอดภัยหมดอย่างเงี้ยทุกคนก็คือว่าจบแค่นี้นะครับพูดอะไรไม่ดีก็ขอโทษไปที่นี้ด้วยนะครับผมเลยก็ให้ลองลงพื้นตัวไหนอีกอะไรเงี้ยแบบละเอียดละเอียดแบบนี้ก็คอมเมนต์เยอะนะครับทุกคนขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับเจอกันใหม่ อี พี สองนะครับทุกคนกับรองพื้นเบอร์ที่สองนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนไปแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ